สวัสดีครับพี่น้องครับ ข้าพเจ้านี่ไม่น่ามาเหงียน เงียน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  ข้าพเจ้าได้เดินทางมาจากเมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม จุดประสงค์ที่ข้าพเจ้าเดินทางมาเมื่อนี้นะข้าพเจ้านี่เดินทางมา หาซึ่ง ซ่อมไม่ครับพี่น้องครับ ต้องขอบคุณช่างแต่งหน้าด้วยวันนี้นะครับ
ใช่ถ้ากับซ่อมไหนตัวจะเข้าได้บ่ จะเข้าฉากแล้ว
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
ออนไลน์
อันนี้เคยทั้งหกนะครับอันนี้มี
มันได้เงินยากอยู่เด้คันพยายาม
ฮะ
คันมีเพลงจั่งซี้เราพยายามเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยง มาสิสร้างให้รายได้
ปาสอนสุด ไอ้เดี๋ยวสุดดีไรประเด็นเนี่ย
ชุดนี้60,000กว่าบาท
ปาด60,000ครับพี่น้อง เพชรแท้นะครับ ราน้อยกาฬสินธุ์จังหวัดเดียวกันครับจังหวัดเดียวกัน
63,000 65,000บ่เกิน65,000หรอก
อันนี้เคยประเทศ
ประเทศจีนประเทศจีน
จีนครับประเทศจีน อันนี้เคยประเทศอะไรเนี่ย
พม่าครับ
อันนี้พม่า
มินออนไลน์
พม่าคือสูงแต่ว่าพม่าไง
มินออนไลน์
อันนั้นประเทศไหนเนาะนั่นเนาะ อันนี้เคยประเทศไหนครับ
เคยอินเดีย
อินเดีย
เดี๋ยวที่ถามว่า จังใดมันจังที่เขาฮานอย
ฮะ
ที่ถามว่าจังใดจังที่ส่งเขาฮานอยได้ว่า
ที่ถาม
ไปโลด โอ้เจ้ามาแต่ไส
คอยบ่เอา
จะมาคอยนำว่า
คอยนี่มีน้ำว่าข้าพเจ้ามีน้ำว่าเงียน เงียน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 
อ้าว เดินทางมาแต่ไส
ข้าพเจ้านี่เดินทางมาจากเมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม
เจ้ามาเมื่อนี้เจ้ามาเฮ็ดอิหยัง
จุดประสงค์ที่ข้าพเจ้ามาเมื่อนี้นะ ข้าพเจ้ามาหาเซิง
มายังก็
หาเซิง
มันแมนบ่ บ่แมนมาหาเมียบ่
เออนั่นล่ะมาหาเมียนั่นล่ะ
ก่อนที่เจอก็ต้องได้เมียก่อนบ้านเจ้านี่บ่ที่ใครหวยหลายๆ
เอ้ย แม่นแล้ว ข้าพเจ้านี่ รวยที่สุดในปัตตภี เป็นหยังบัดนี้
เป็นหยัง
ทุกสัวทุกทั่วสารทิศนี่ ต่างคนต่างโอนเงินมาให้ข้าพเจ้า
โอนยังมาโอนมาไล่บ่
บ่แม่นจังซั่น
โอนยังสั่น
โอนมาซื้อเลขฮานอย
มันได้อยู่ มันต่อบทต้นได้อยู่ ต่อบทบอกต้นได้อยู่
<laughs> ระบบแท่นพี่ต้นนี่พี่มนชัยครับผม สวัสดีครับอันนี้เคยเมืองใดนี่ครับ
เกาหลีครับ
เกาหลีปาด เกาหลีป่ะนี่
ฮะ
เกาหลีป่ะ ครับ โอเคครับพี่น้องเอาติดประเทศอินเดียนะเพิ่นแล้ว <laughs> ก็สิขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้องครับผมเมื่อกี้นี่ซ้อมบท ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้องบ่เคยเกิดลำเลืองจ้าเทื่อนี่เทื่อแรก กับ เวทีใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะได้กับฝากพี่น้องน้ำแน่เด้อ